อาจจะคนเยอะอาจจะคนเยอะน้องอาจจะตื่น ค่ะ แทนการขอบคุณนะคะในวันนี้ค่ะทางโรงพยาบาลพญาไทสามนะคะ เราได้มีทั้งอั่งเปาเพื่อสุขภาพแล้วก็ส้ม
ทุกท่านคะหนูขอโรงพยาบาลพญาไทสามแล้วเฮ่ได้ไหมคะได้ไหมได้ไหมโนโนโนเอาใส่กล้องตรงนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามโรงพยาบาลพญาไทสามเย้ น่ารักมาก
เลยนะคะ จะเป็นในส่วนของนี่เลยค่ะ ผักสวนครัวต่างๆนะคะ รวมไปถึงผักนอกนำเข้าหรือว่าผักตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็คุณจะเห็นได้ชัด เลยนะจ๊ะ ผักสดต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผักสดที่ปลอดสารพิษเนาะเอ่อเพราะว่าเขาปลูกโดยกลุ่มเกษตรกรนะคะที่ปลูก แยมฝ่ายผลิตเอ่อฝ่ายผลิตพืชผักปลอดภัยสารพิษนะคะ ทำให้คุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าพืชผักที่คุณได้ซื้อไปนะปลอดสารพิษมั่นใจได้เลยนะคะไม่ว่าจะทำเป็นเมนูนึ่งต้มตุ๋นนะคะหรือว่าจะทำสดเป็นการทำล้าง pre-order สั่งจองไปได้เลยนะคะ